สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy ThreeInOne อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิววิดีโอ VCD Karaoke ลูกทุ่งซูเปอร์ฮิตสามนะครับ แล้วก็ สองพันแปด ลูกทุ่งซูเปอร์สตาร์ปาร์ตี้ครับ ขอเริ่มจากลูกทุ่งซูเปอร์ฮิตสามก่อนนะครับ อันนี้ก็คือลูกทุ่งซูเปอร์ฮิตสามนะครับ หน้าปกเป็นบนกับล่างเป็นศิลปินของแกรมมี่แล้วก็ค่ายเพลงต่างค่ายค่ายอื่นนะครับ มุมซ้ายมีคำว่าตัว G คาราโอเกะนะครับ มุมขวามีคำว่าคาราโอเกะรูปไม้หัวโตเคครับ อันนี้โลโก้ลูกทุ่งซูเปอร์ฮิตสามชื่ออัลบั้มรวมเพลงนะครับ มีโลโก้โฮมคาราโอเกะบ้านสีเขียว Home Use Only อนุญาตให้ใช้ความบันเทิงภายในที่พักอาศัยเท่านั้น รวมเพลงฮิตจากศิลปินลูกทุ่งทั่วทั่วเมืองไทย เจียงแกรมมี่ เอ็ม จี เอ แกรมมี่บิ๊ก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ตรงนี้เขียนว่า วี ซี คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษนะครับ สันปกเขียนว่าวิดีโอซีดีคาราโอเกะลูกทุ่งซูเปอร์ฮิตสามเลขรหัสแผ่นกับเดือนปีที่จำหน่าย ตรงนี้เหมือนกันนะครับ หลังปกมีรายชื่อเพลง สิบสี่ เพลงทั้งหมดและความยาว แล้วชื่อศิลปินมีใครบ้างนะครับ อันนี้เหมือนปกด้านหน้าครับ ลูกทุ่งซูเปอร์ฮิตสามครับ มีคำว่าคาราโอเกะภาษาไทย มี วี ซี คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษเหมือนเดิม โลโก้ พี ซี Playback Control โลโก้สีส้มนะครับ อันนี้ลายเซ็นผู้ห่างแกรมมี่จำนวน สิบสี่ เพลงผลิต สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำหน่าย ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อวิธีใช้เพื่อชมและฟัง สงวนลิขสิทธิ์มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พาคัลเลอร์ วี ซี คาราโอเกะความยาว ห้าสิบห้า นาที สิบสี่ วิ คอมแพคดิจิตอลวิดีโอ เอ็ม พี วัน ไฟที่สามารถเล่นอะไรได้บ้าง แล้วก็ที่อยู่ของแกรมมี่นะครับ แล้วก็เว็บไซต์เจียงแกรมมี่ มีบาร์โค้ดบาร์โค้ดกับเลขรหัสแผ่น วี ซี ดี ใบอนุญาตจะเขียนว่าลูกทุ่งซุปเปอร์ฮิตสาม บริษัทเจียงแกรมมี่จำกัดมหาชน อนุญาตกรุงเทพหมึกหมึกสีน้ำหมึกสีดำ ผู้รองสำเนากทจุดสามห้าสี่สองทับสี่เจ็ดครับ ตัวแผ่นเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ มีลูกมีลูกทุ่งซุปเปอร์ฮิตสามครับคำว่าคาราโอเกะ อันนี้มีโลโก้ วี ซี ดี คาราโอเกะ องค์คาราโอเกะป้ายสีเขียวยูสโอลี่อันนี้รายชื่อเพลงสิบสี่ สิบสี่เพลงนะครับ มีเลขรหัสแผ่นกับเลขอนุญาตนะครับ คอมแพคดิจิตอลวิดีโอ เอ็น จี เอ ไม่เห็นขออภัยมันเป็นเป็นสีขาวสว่างมากนะครับ และมีคำเตือนบอกไว้นะครับ ถ้าไม่เห็นขออภัยด้วยนะครับ สภาพแผ่นก็มาอยู่อาจมีรอยหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมีแค่ลูกทุ่งซุปเปอร์ฮิตสามนะครับ ก็คือชื่ออัลบั้มรวมเพลงนะครับ ตรงนี้คือขอบคุณพันธมิตรใจดีเอื้อเฟื้อเพลงฮิตจนทำให้อัลบั้มมีสมบูรณ์ อันนี้ชื่อบริษัทต่างค่ายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่อัลบั้มแนะนำของลูกทุ่งซูเปอร์ฮิตทั้งสามชุดนะครับ และมีลายเซ็นเหมือนเดิม VCD Karaoke โลโก้ VCD Karaoke ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับลิขสิทธิ์บทกำหนดโทษตามกฎหมาย แล้วก็ฟังก์ชัน พี พี ซี แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ อันนี้รายชื่อเพลง สิบสี่ เพลง มีซับอังกฤษ ศิลปินใครจากอัลบั้มอะไร คำร้องทำนองเรียบเรียงนะครับ ข้างล่างจะเป็นปกซีดีนะครับ อันนี้ส่งคำแนะนำติชมผลิตภัณฑ์ต่างๆของ แกรมมี่บิ๊ก มาที่ big address or comment at gmgrammy dot com นะครับ อันนี้คือลิงโทนทั้งหมดของแกรมมี่นะครับ ว่ามีอะไรนะครับ และวิธีการดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ G-Member นะครับว่าใช้ยังไงนะครับ สมัยนั้น ก็มีแค่นี้นะครับ แผ่นต่อไปเป็น สองพันแปด ลูกทุ่งซูเปอร์สตาร์ปาร์ตี้นะครับ หน้าปกเป็นรูปศิลปินของแกรมมี่โกลด์ทั้งหมดที่มารวมนะครับ อัลบั้มอัลบั้มชุดนี้ทำดนตรีรีมิกซ์ใหม่นะครับ ตรงซ้ายมีมีคำว่าฉลอง ยี่สิบห้า ปีแกรมมี่ปาร์ตี้สุดมัน มีคำว่าคาราโอเกะ โลโก้คาราโอเกะเหมือนเดิมครับ รูปไม้หัวตัวเคพื้นหลังสีส้มนะครับ อันนี้มีโลโก้ ยี่สิบห้า ปีเจมแกรมมี่แดนแพลเน็ต เอ็ม จี เอ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทครับ ตรงนี้เขียนว่า วี ซี คาราโอเกะตั้งไทยอังกฤษเหมือนเดิม มีโลโก้โฮมคาราโอเกะบ้านสีเขียวคาราโอเกะแล้วก็มีเชือกตึกสามสีนะครับ ตามปกเขียนว่าวิดีโอซีดีคาราโอเกะ สองพันแปด ลูกทุ่งซูเปอร์สตาร์ปาร์ตี้ เลขรหัสแผ่นเดือนปีที่จำหน่ายเหมือนเดิม ตรงนี้เหมือนกันครับ หลังปกอ้อมี สิบหก เพลงนะครับ มีชื่อศิลปินด้วยนะครับ อันนี้เหมือนกันเหมือนปกหน้านะครับ สองพันแปด ลูกทุ่งซูเปอร์สตาร์ปาร์ตี้คาราโอเกะนะครับ เว็บ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ดาราโอเกะ ดอท คอม ทั้งร้องทั้งเต้นโชว์ลีลาเด่นๆในโลกออนไลน์ เว็บไซต์ จี เอ็ม G Member นะครับ แล้วก็มีวิธีการเล่นสามารถเล่นอะไรเหมือนเดิมครับ มีบาร์โค้ดด้วยนะครับ อันยาวร้อยอันยาวหกสิบ หกสิบนาทีห้าสิบสี่วิ Dance Planet ความแปลกย้อนวีโอ เอ็ม พี วันก็เริ่มเหมือนเดิมครับ วี ซี ดี เพลงไทยวิธีใช้ไทยเพื่อดูว่าฟังจำนวน สิบหก เพลงผลิต สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันจำหน่าย สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วิสงวนลิขสิทธิ์ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ที่อยู่ของแกรมมี่เหมือนเดิมครับ แล้วก็มีเว็บไซต์เจมแกรมมี่และจีเมมเบอร์เหมือนเดิม ใบอนุญาตจะเขียนว่า สองพันแปด ลูกทุ่งซูเปอร์สตาร์ปาร์ตี้ บริษัทเจมแกรมมี่จำกัดมหาชน อนุญาตกรุงเทพสีน้ำเงิน ผู้รับสำนักเหมือนเดิม กทจุดศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสามทับห้าหนึ่งนะครับ ลูกตัวแผ่นเป็นเหมือนปกหน้านะครับ มีคำว่า VC Karaoke สองพันแปด ลูกทุ่งซูเปอร์สตาร์ปาร์ตี้ โลโก้ VC Karaoke Home คาราโอเกะบ้านสีเขียวคาราโอเกะโปรเชียตึกสามสี Compact Disc Digital Video เอ็ม จี เอ เจมแกมีแดนแพลเน็ต แล้วก็มี เลขรหัสแผ่นกับเลขใบอนุญาต แล้วก็ท่านสามารถหันนี้ไปแพร่สิ่งแพร่ภาพได้ แล้วมี copyright stamp copyright notice นะครับ แผ่นก็มีรออยู่อ่ะฟังได้นะครับ ตรงตรงนี้ไม่มีอะไรมีแค่ สองพันแปด Superstar Party ชื่ออัลบั้มนะครับ อันนี้ Home คาราโอเกะคาราโอเกะเชื่อมมาถึงอะไร แล้วก็มีสามารถเผยแพร่ได้แล้วเปิดกำหนดโทษตามกฎหมายเหมือนเดิมโลโก้ VC Karaoke นะครับ อันนี้จะเป็นริงโทนสามช่องทางว่ามีอะไรได้บ้างนะครับ ทั้งสิบหกเพลงและวิธีการดาวน์โหลดด้วยนะครับ อันนี้รายชื่อเพลงสิบหกเพลงว่าศิลปินมาจากอัลบั้มอะไร ก็คือชื่ออัลบั้มของ original อะไรนะครับ แล้วก็มีคำร้องทำนองแค่นี้เองนะครับ ทั้งสิบหกเพลง ตรงกลางจะเป็นเครดิตใครทำอัลบั้มนี้บ้างนะครับ ที่ทำดนตรีใหม่นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิว VCD Karaoke ของสองชุดนี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไป ขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับ บายครับ